คอร์รัปชันพวกเราไม่ปฏิเสธครับ มีทุกยุคทุกสมัย แต่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยในขณะนี้ ได้เข้ามาสู่ระดับที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อประเทศชาติบ้านเมือง เป็นที่ชัดเจนครับว่า มาถึงวันนี้ ตัวเลขการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งสมัยก่อนพูดกันว่า5% 10%หรือหนักสุดเคยพูดกันไปถึง20%วันนี้หอการค้าจะพูดว่า เข้าไปสู่ตัวเลขระดับ30% 40%มีการประเมินจากทางหอการค้าครับ ว่าวันนี้ตัวเลขของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นทำให้เราสูญเสีย เงิน โดยประมาณ 235,000 ล้านต่อปี คำนวณจากเปอร์เซ็นต์การทุจริตและจำนวนเงินที่มีการลงทุนทั้งในส่วนของราชการทั้งในส่วนของรัฐวิสาหกิจ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขมหาศาลครับ มันเท่ากับโครงการปรับปรุงรถไฟทางคู่ทั้งประเทศ มันเท่ากับการสร้างรถไฟฟ้า4สายที่กำลัง